จุกกรูสวัสดีครับอัจฉริยะลูกหนัง วันนี้มากับบอลคัดสรรประจำวันอังคารที่ ยี่สิบห้า เมษายน วันนี้อัจฉริยะลูกหนังมากับบอลคัดสรรสวยๆ สาม คู่ครับ ไปที่คู่แรกศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษวูฟแฮมตันเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคริสตัลพาเลซวูฟเป็นทีมที่เล่นดีในบ้านตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสาม เป็นต้นมา แต่คริสตัลพาเลซในชั่วโมงนี้กำลังลงตัวเลย ฟอร์มที่ผ่านมาก็แกร่งขึ้น เชื่อว่าทีมเยือนมีดีพอที่จะบุกมาตบเจ้าบ้านคาบ้านได้ ฟันธงวางคริสตัลพาเลซแจมแมว คู่ที่สองแอสตันวิลล่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของฟูแลม ฟูแลมชนะมา สอง เกมติดแล้ว แต่นัดนี้ต้องมาเยือนและบอลอย่างพวกเขาก็ยากต่อการเชื่อว่าจะดีได้ต่อเนื่อง ขณะที่แอสตันวิลล่ามีแรงเชียร์หนุนหลังและฟอร์มก็เข้าฝักมาพักใหญ่แล้ว อัจฉริยะลูกหนังก็เชื่อว่าเจ้าถิ่นดีพอจะบดเอาชนะไปได้ ฟันธงวางแอสตันวิลล่าก็ต้องกินเต็มสิครับ และคู่สุดท้ายมาที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษแบล็กเบิร์นโลเวอร์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลี่แบล็กเบิร์นสะดุดมา หก เกมติดแล้วจนอันดับร่วงลงมา ขณะที่เบิร์นลี่ก็สะดุดมา สาม เกมติดแล้วเช่นกัน ต่างฝ่ายต่างมีเป้าหมายแตกต่างกัน แต่ต้องการชัยชนะด้วยกันทั้งคู่ นาทีนี้มองว่าแรงจูงใจของเจ้าบ้านมีมากกว่า ฟันธงวางแบล็กเบิร์นเบิร์นล้มสำหรับใครที่อยากได้มากกว่านี้ แอดไลน์มาได้เลยครับ แอท แอล อาร์ สองสอง เรามีกลุ่มบอล วี ไอ พี เป็นแนวทางกันทุกวันครับ จุกกรู